ปล้นมาให้เธอนะสิ
ฉันไม่เอา
อ่ะก็ฉันเป็นโจรเนี่ย
ก็ถ้าปล้นฉันก็ไม่เอาไง
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพระที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง
หน้ามา
หวานบาดอุราต้องตราติดตรึงตากลมเอวคลึงคิดถึงแต่ตาหวานหวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ
ตากลมเชียว
ซาบซึ้งสวงในหัวใจเสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงมานช่างหวานจับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ
หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้
ไม่ได้
หรือต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหนเทียบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้าแห่งแสงจันทราสบใจทางไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขันคงมีสักวันจะมันมาจ้องมองตาตกลงว่ายังไงจ๊ะแม่ราชธิดา
ตกลงอะไร
สนใจอยากจะมีแฟนเป็นโจรหรือเปล่า
ขอโทษทีนะอย่างฉันเนี่ยต้องเลือกจ้ะไม่ใช่อยู่จะเอาใครเป็นแฟนสุ่มสี่สุ่มห้า
ฉันว่าจะหมดสิทธิ์แล้วล่ะ
ทำไม
ฉันปกป้องเธอได้นะฉันสู้ได้หมดยกเว้นตำรวจอย่างเดียว
<laughs> อันนั้นเรื่องใหญ่เลยเราจะเชื่อได้ไหมเนี่ยฮะไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
เชื่อได้สิขอให้เธอเชื่อใจฉันเข้าใจไหม
ฉันขอให้เธอไม่เจ้าชู้ฉันก็พอใจแล้ว
ฉันเป็นโจรนะฉันซื่อสัตย์กับอาชีพของฉันนะ
เหมือนจะดีนะโจร
เนาะ
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน
หวานมาก
องุ่นสามพระที่หวานยังไม่ได้ครึ่งหวานบาดอุราต้องตราติดตรึงตรากลุ่มเอวคลึง
กลม
คิดถึ แต่ตาหวานหวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงบานช่างหวาน จับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ
หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้
ฉันเป็นนางฟ้า
หรือต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน เทพหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาบนฟ้า แห่งแสงจันทรา สบตายิ่งพังไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวันจะมันมาจ้องมองตา
ปลูกรักร่วมต้น มาสร้างกุศลร่วมกัน คงมี สักวัน
จะมันมาจ้อง มองตา
ตายแล้วองค์หญิง
อะไรฮะ
ไม่ได้นะเพคะมันเป็นโจรเพคะ
ติดใจรถจูบโจรแล้วเหรอแม่ราชดา
โจร
ตกลงจะรับรักฉันหรือเปล่า
ฉันจะรักกับโจรไม่ได้
เฮ้ยไปไหน เฮ้ย
ไปไหน
โอ้โห